ครับ สำหรับคลิปที่ 2 นะครับ ก็เมื่อวานก็ได้ว่าจ้างรถขุดเขามาขุดสระให้นะครับ เป็นสระที่ออกแบบไว้เลี้ยงสัตว์นะครับ เรียกพวกปลาพวกหยังประมาณนี้นะครับ ก็คือการออกแบบก็คือสิมีสองชั้นนะครับ ชั้นแรกนี่สิเป็นชั้นตื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ชั้นนั้นเป็นชั้นลึกๆ นี่ก็คือตัวนั้นไว้กักเก็บน้ำ ตัวนี้ก็คือออกแบบให้แปลว่า ให้มีปลาบ่องวางไข่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องมีชั้นลึกชั้นตื้นนะครับ กรมประมงเพิ่นบอกมาจั่งซี้นะครับ ก็เอามาประยุกต์ใช้เป็นของเจ้าของนะครับ ตอนนี้ก็บ่ทันมีน้ำแล้วครับ เพิ่งขุดแล้วเมื่อวานนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็เอาดินนะครับ ไปถมทางพู้นนะครับ ไว้ปลูกต้นไม้ เพราะว่าถ้าบ่ถมก็บ่ได้นะครับ เวลาหน้าฝนมานี่ ไอ้น้ำมันสิท่วมนะครับ น้ำมันสิเต็มไปเบิดเลยตรงนี้ ก็เลยจำเป็นต้องถมยกระดับขึ้นเพื่อให้แบบว่า เวลาปลูกต้นไม้ ต้นไม้จั่งบ่ตายประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนงบประมาณอิหยังก็ให้แชทมาถามเอาเด้อครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่หรือว่าแต่ละงานมันเพิ่นคิดตังค์บ่คือกันนะครับ ก็ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาเด้อครับ